มอบไปแล้วนะเพลงเมื่อกี้เนี่ยไม่งอนแล้วนะ เดี๋ยวมอบไปแล้วมอบไปแล้ว พานาซา ว่าไงเพลงต่อไปพี่
ใช่
ให้พี่ธนาซาสักหน่อยแล้วกันนะฮะ
เพลงต่อไปนะครับเอาเพลงน่ารักน่ารักกันหน่อยต่อเลย
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่าเราอ่ะ
แม่เสือสาวไหม
เฮ้ยแม่เสือสาว
ไม่ เพลงนี้คือตั้งใจจะมอบให้ผู้หญิง
เสาที่หนึ่งเสาที่สอง
แน่
จำไว้
ตอนแรกก็ให้ผู้หญิง
ตอบให้ดีนะตอบให้ดีนะ
ชายหล่อ
เพลงนี้มอบให้ผู้ชายหน่อย
เพลงนี้มอบให้ผู้ชายนะมอบให้ผู้ชาย
โอเค
คือเพลงน่ารักนะเราอ่ะ
ดีเจจัดไป
ไป
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ขวดน้ำไปไหน เฮ้ เฮ้
Yo.